ค่ะกลับมาพบกับกุ๊กนะคะในช่อง chada chalida วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวแป้งผสมรองพื้นนะคะ เป็นตัวนี้เลยทราทราราม คิวเพสค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น cute press เอ่อ The Every Snow แป้ง cute press นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น นี่นะคะคือ finish ของแป้งที่ได้นะคะ หลังจากเราแต่งหน้าแล้วก็ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้ว โดยส่วนตัวชอบนะคะในราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันด้วยนะคะว่าใช้ดีไหมคุ้มมันไหมนะคะ ในตัวแป้งนะคะ เนื้อละเอียดมากค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าผงเหมือน glitter นะคะ ซึ่ง glitter ละเอียดละเอียดนะ ใช้แล้วก็วิงวิงนะคะ เหมือนกับชื่อเขาเลยเป็น cute press snow เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ไปเลย
Check, check it out.
ถึงพระเอกของเราแล้วนะคะ วันนี้ก็คือ คิวเพส อันนี้นะคะจะเป็น คิวเพส Every Snow Whitening and Oil Control Foundation Power นะคะ อันนี้นะคะ จะมี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก อันนี้ปริมาณ ห้า กรัมนะคะ ในราคา สี่สิบเก้า บาท กุ๊กเคยใช้แล้วสองครั้งแล้วก็ชอบก็เลยจะมาถ่ายรีวิวนะคะ อันนี้เปิดเข้ามาทรามในราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็จะมี พับอันเล็กกระจุงนุง และ มีกระจกด้วยจ้า ทรามอันนี้นะคะ เนื้อนะคะจะเป็นรองพื้น อัดแข็งแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะทาปกติอะเราจะใช้แปรงลง แต่วันนี้เราจะลงให้ดูทั้งแปรงและก็ฟองน้ำที่เขาให้มานะคะ แบ่ง อย่างละข้างนะคะ เราชอบ เนื้อมันมากเลย ตอนแรกก็ไม่ได้กะคาดหวังอะไรนะคะ พอราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทว่าเออซื้อมาแก้ขัดก่อนอะไรแบบนี้นะคะ แต่พอใช้แล้วนั้น ชอบจ้า ก็เลยเอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ข้างนี้นะ เราจะใช้ แปรงเซ็ต ทุกอย่างที่เราแต่งมา นี่มันก็จะได้แบบนี้นะคะ มันจะบางเบาแล้วก็มันมีกากเพชรด้วยอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบผงวิงวิงวิงอ่ะ แล้วก็เนื้อมันเนียนละเอียดมากนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งเราจะมาใช้ฟองน้ำ ซึ่งมัน อันนิดนึงมาก อาจจะต้องใช้เวลา ซึ่งถ้าใช้แปรงมันจะเร็วมาก แต่มันก็จะได้ finish ที่บางเบานะคะ และส่วนฟองน้ำนั้น ก็จะได้แบบว่าตึบๆ แต่ก็ยังได้ผิวที่ดีอยู่ ซึ่ง ผิวมันดีมาก มันเล่นแสงดีมาก ในราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น อย่าลืมลงคอนะคะ เห็นไหม
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอ ไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็น
เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือสภาพหน้าหลังจากที่เราผจญภัยมาทั้งวันนะคะ ทั้งนั่งมอเตอร์ไซค์ กินปิ้งย่างนะคะ แล้วก็นอนด้วย จะสังเกตได้นะคะว่าผิวหน้านะคะ ก็มีความมัน ทั้ง หน้าผากจมูกแก้มนะคะ คือมันทั้งหน้าเลย แต่ก็ยังไม่ได้ว่ามันจนน่าเกลียดนะคะ เป็น finish ที่รับได้นะคะ ส่วนตัวแล้วชอบมากในราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย